สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊เปิ้ลสายฮานะคะ ก็จะทำบุญพา พี่น้องไปทำบุญกันที่วัดถ้ำสุมณฑาตอนนี้เราจะใส่บาตรก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้กับช่องเจ๊เปิ้ลสายฮาและช่องเจ๊เปิ้ลตาชาติด้วยนะคะ เดี๋ยวใส่บาตรก่อนนะพี่น้อง
ก็ มามามานี่ ไล่ผีพญาตัวคาให้กู อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปานจันโทปนาลโสยะธามณิโชติลโสยะธา จัตตารโลธรรมาวตันติอายุวโนสุขังพลัง ใบอย่างนี้
อันนี้บอกค่ะ เป็นต้นถุงเงินถุง
โอ้บอกเงินบ่
เงิน ถุงทองค่ะ เป็นต้นถุงถุงเงินถุงทอง
ถุงเงินโอ้ถุงเงิน
ค่ะ
หลายอย่างเนาะ
หรือว่า อันเดี๋ยวได้ถวายให้สักต้นก็ได้มันมาซื้ออยู่ต้นละห้าร้อยก็ได้ค่ะ
เนาะ ดิบ่
แม่นค่ะ เขากำลังนิยม
โอ้มันแพงปานนั้นบ่
แพงต้นละหมื่นเลยเขาซื้อกันเอง
ป้าดโอ้
เอาให้ท่าน
เขาออกเขาออกทีวีบางสองสามหมื่นล่ะ
อืม บ่
พอยังร้อยว่าว่าเพิ่นนอนเบิ่งเทิงเฮือน
แม่นบ่ โอ้ขยายพันธุ์ไว้เนาะ
ครับ ออกทีวีต้นละหมื่นว่าซั่น
ต้นงามไปเลยให้พระอาจารย์ได้แท้แท้
อืม เออ
ถวายต้นถุงเงินเด้อค่ะเด้
เออ
อ
เออ
ให้กับพระอาจารย์ถุงเงินถุงทอง
เออเออเอาเอาส้นเอาส้นบาทนี้อะไรยกส้นบาทให้เป็นไทย
อ่ะ
หืม
เจ้าของถวายก็ได้
เอา เอาจุจุบาทก็ได้
จุบาทเอ้าจุบาท
เอาจุบาทนี่ไรเออเออ
อันนี้เราถวายต้นนะคะ พระอาจารย์เห็นต้น
อืม
ถุงเงินถุงทองนะคะเนาะก็เราเราปลูกกันไว้ก็ถวายให้กับพระอาจารย์
อ่ามี
สาธุสาธุนะคะ
มีความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวย ไป
อ่าสาธุสาธุ
เงินถุงทองอะไรรถ
อ่าให้ต้นให้ไปเป็นพันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังนิยมกันเนาะมีคนมาที่บ้าน Japlesaiha คือมา
โอ้ บักดังได้เนี่ยมันยังอยากเป็นราคาได้กล้วยคือบ่หามาปลูกกล้วยด่าง
<laughs> แม่นใบด่าง อ่าเขามาขอซื้อต้นละห้าร้อยตอนนี้เขานิยมกัน เอ่อก็ให้พระให้พระอาจารย์นะคะ วัดบ้านสมนรินทร์คือวัดเอ่อของวัดที่อยู่บ้านเจเปิ้ลสายฮานะคะเนาะ ค่ะเราทำบุญใส่บาตรแล้วก็ใส่ต้นถุงเงินถุง ทองให้กับหลวงพ่อด้วย พระอาจารย์น้ำสาธุสาธุค่ะ ให้เพื่อนเอาไปปลูกวัดนะคะเนาะสาธุสาธุ นี่นะคะ เป็นที่นิยมกันเนาะใครก็หลั่งไหลมาที่บ้านเจเปิ้ลสายฮามา ขอซื้อต้นถุงเงินถุงทองนี่แหละพี่น้องค่ะค่ะ ต้นละห้าร้อยบาทแพงบ่พี่น้องค่ะนี่ อ่า อ้าวเราหยาดน้ำแล้วนางพลอย บุญมาฝากอันนี้ละอาย ข้าวปุ้นกันนอนพุ่นนะโอ้ย ตอนนี้เราก็เอ่อกำลังต่อไฟเข้าบ้านนะคะเนาะ อ่าต่อไฟเข้าบ้านวันนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอา ไอ้ดินเขาเรียกอะไรดินเข้าบ้านน้ำมันท่วมเหมือนกันนะคะเนาะนี่เด้อพี่น้องค่ะเป็นต้นไม้นี่ อ่าเจเปิ้ลสายหาปลูกไว้ใครเห็นใครเห็นก็มาขอซื้อนะคะ มาขอซื้อเนาะ เมื่อกี้ก็ถวายให้กับหลวงพ่อองค์หนึ่งนะคะ เหมือนท่านถามนะคะ ท่านคงชอบเอาไปปลูกวัดเนาะขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะคะ เพราะว่าเจเปิ้ลสายฮาก็ เอ่อจะไปจับหมูแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปปล่อยหมูกันแล้วก็ปล่อยปลากันนะคะ อืม ปล่อยหมูปล่อยปลากันนะคะ เราจะไปปล่อยหมูปล่อยปลากัน เนี่ยนะคะ ก็จะเนี่ย อ่าขออนุโมทนาบุญนะคะ วันนี้นะคะ เป็นบุญใหญ่นะคะ เราจะไปปล่อยหมูปล่อยปลานะคะ ปล่อยหมูปล่อยปลาถวายหัวอาหารอ่าถวายลำแล้วก็ถวายน้ำถวายปัจจัยให้กับพระอาจารย์หลวงพ่อหลวงพ่อเหรียญชัยวัดถ้ำสุมนทา มีถวายปัจจัยถวายน้ำแล้วก็ถวายพระไตรจีวรอ่าปัจอ่าแล้วก็ต่างๆนะคะ แล้วก็ของอีกองค์หนึ่งของพระอาจารย์สมบัติที่ว่าเราเอาหมูไปให้ก็จะมีถวายปัจจัยหัวอาหารลำแล้วก็ เอ่อปล่อยหมูนะคะเนาะเอ่อสาธุสาธุนะคะ ขออนุโมทนาบุญนะคะ กับพี่พัฒน์พี่วรรณภาแล้วก็พี่แป๊ดนะคะอ่าขออนุโมทนาบุญนะคะ เป็นพี่แป๊ดอ่าพี่แป๊ดก็จะเป็นปล่อยหมูนะคะ แล้วก็คุณเจษดาปล่อยหมูหนึ่งตัว พี่แป๊ดปล่อยหมูหนึ่งตัว พี่พัฒน์แล้วก็พี่วรรณภาปล่อยหมูหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็ก็จะเป็นพี่มุ้ยนะคะ เงิน สองพัน บาทนี้เราก็จะไปซื้อปลานะคะ แล้วก็มีใส่ปัจจัยให้ถวายให้พระอาจารย์เหรียญชัยกับพระอาจารย์สมบัติ และถวายพระไตรจีวรนะคะ แล้วก็ถวายพระไตรจีวร แล้วก็จะมี ปล่อยปลานะคะ แล้วก็จะมีให้อาหารเอ่อเอ่อซื้อลำนะคะ กับหัวอาหารนะคะถวายให้กับหลวงพ่อสาธุสาธุนะคะ แล้วก็จะมีพี่เคนย่าห้าร้อยบาทนะคะ กับคุณนายมี ยู เอส เอ นะคะอ่าเราก็จะเอ่อปล่อยปลาร่วมกันนะคะ ถวายปัจจัยร่วมกัน แล้วก็จะมีเอ่ เอ่อถวายน้ำนะคะ แล้วก็จะมีเอ่อหัวอาหารแล้วก็รำร่วมกันเลยนะคะ แล้วก็จะมีพี่แอ๋วนะคะ พี่แอ๋วเอ่อพี่แอ๋วนี่ก็จะเป็นเอ่อหมูสองตัวนะคะ แล้วก็หัวอาหารนะคะเนาะหัวอาหารสองกระสอบนะคะ สาธุสาธุ แล้วก็ทุกๆท่านที่ไม่ได้กล่าวชื่อนะคะ ก็จะเป็นเอ่อพี่ถั่วพูพี่นานานะคะเอ่อพี่ถั่วพูพี่นานาแล้วก็พี่คิดตั้นพี่พิยดาพี่ดานะคะ พี่วิวันเอ่อแล้วก็มีหลายท่านนะคะ ที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเนาะเดี๋ยวเราจะไลฟ์สดเอ่ยชื่อกันไปเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะฟ้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปจับหมูกันก่อนนะคะ แล้วก็จะไปซื้อปลาซื้อหัวอาหารอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้กับช่องเจเปิ้ลสายฮาและช่องเจเปิ้ลตาชาติด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับทุก ๆ ท่านด้วยนะคะเอ่อผู้ที่ร่วมบุญถ้าไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะเอ่อขอประทานโทษด้วยนะเพราะว่าตอนนี้นะคะ เดี๋ยวไปถึงวัดแล้วก็จะเอ่ยชื่อแบบครบเลยนะคะ ครบทุกท่านเลยนะคะ ตามดูคลิปนะคะ ฝากกดดูตามดูคลิปเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ